ปีพุทธศักราช 2328 ข้าศึกจัดทัพใหญ่ 9 ทัพไพร่พล 140,000 เศษหมายตีกรุงรัตนโกสินทร์ให้แตกสลาย แต่ครั้งนั้นทัพสยามได้ต่อสู้ข้าศึกอย่างชาญฉลาดจนได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ที่โลกต้องจารึกไว้ สงคราม 9 ทัพ มหาวีรกรรมปกบ้านป้องเมืองของคนไทย ที่ข้าศึกพ่ายแพ้ยับเยินที่สุดในประวัติศาสตร์ ขอนำท่านสู่การแสดงละครแสงเสียง สงคราม 9 ทัพตอน วันชนะศึกทุ่งลาดหญ้าสุดยิ่งใหญ่อลังการ ในบรรยากาศสนามรบของสถานที่จริงณทุ่งลาดหญ้าอุทยานประวัติศาสตร์สงคราม 9 ทัพ จังหวัดกาญจนบุรี 17-25 กุมภาพันธ์นี้ พบนักแสดงคุณภาพพร้อมกองทัพช้างทัพม้าร่วมแสดงอย่างสมจริงที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยเทคนิคแสงเสียงทันสมัยตื่นเต้นตื่นตาและเร้าใจทุกนาทีจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีจัดโดยกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบกร่วมกับกระทรวงพลังงานและจังหวัดกาญจนบุรี